พระเอกไม่ต้องการให้นางเอกสารภาพรักกับเขาก่อน จึงได้รีบเข้าไปจูบเธอ หลังจากนั้นเธอก็หมดสติไป นั่นเพราะเขายังไม่ต้องการให้คำสาปสิ้นสุดลงตอนนี้ จะรอให้ชีวิตของเธอพบความสงบก่อน จึงค่อยหาความสงบให้กับตัวเอง ประธานคิมรู้จุดอ่อนของพระเอกจากชุงซิกที่จับตาดูพระเอกผ่านกล้องที่แอบติดไว้ก่อนหน้านี้ จนรู้ว่าเขามักจะฟังคำสั่งของนางเอกอย่างขัดไม่ได้ ประธานคิมจึงคิดจะใช้นางเอกเป็นเครื่องมือควบคุมพระเอก พระเอกพานางเอกมานอนพักที่บ้านของเธอ เมื่อเธอรู้สึกตัวขึ้นมาก็แปลกใจที่เขาไม่พูดถึงเรื่องจูบเลย ทั้งคู่บ่นกันเสียงดังอยู่ในห้อง เธอบอกให้เขากลับไปได้แล้ว ขณะเดียวกันฮันซอนก็กลับบ้านมาพอดี ได้ยินเสียงพี่สาวไลทั้งที่เขาเพิ่งกลับมา จึงได้ชวนให้เธอออกมากินข้าวด้วยกัน นางเอกไม่อยากให้พระเอกเจอกับน้องชายของเธอตอนนี้ เพราะยังไม่ได้บอกว่ามีแฟน จึงบอกให้เขารีบไปซ่อนตัวบนที่นอนก่อน ฮันซอนคิดว่าพี่สาวซ่อนผู้ชายไว้ในห้องหน้า จึงรีบเปิดประตูเข้าไป เพราะอยากดูหน้าว่าที่พี่เขยสักหน่อย แต่เมื่อเปิดผ้าห่มบนเตียงออกก็ไม่เจอใครเลย นางเอกแปลกใจนิดหน่อยที่พระเอกหนีไปอย่างเร็ว แต่เธอก็แอบโล่งอกที่ไม่โดนน้องจับได้ ฮันซอนเป็นห่วงพี่สาวมากเรื่องคบผู้ชาย เพราะเธอเคยโดนหลอกมาแล้วสองครั้ง และเตือนให้เธอคบใครก็ได้ยกเว้นโดจินอู เธอก็ตกใจเลยทีเดียวจนน้องสงสัยว่าคบกับโดจินอูอยู่หรือไง เธอรีบปฏิเสธว่าไม่ได้คบและถามว่าเขาไม่ดีตรงไหน เป็นหมอและดูโอเคดี ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนเลย ฮันซอนบอกว่าเขาเป็นคนนิสัยเสียและอันตราย และยกเรื่องที่เขาเคยหลอกใช้พี่สาวแล้วก็หนีไป แต่ก็ไม่ยอมพูดถึงเรื่องคดีที่เขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ จึงได้บอกพี่สาวไปว่าคบกับคนคนนี้ไม่ได้เด็ดขาด ต่อมาพระเอกก็โทรหาประธานคิม และเล่นงานเขาด้วยการใช้พลังดีดแว่นตาจนแตก จนเศษแว่นตานั้นบาดหน้าประธานคิมซะเลย พร้อมกับบอกว่าฉันไม่ใช่เทพที่จะมีเมตตากับมนุษย์ชั้นต่ำอย่างแกหรอกนะ ถ้าเมื่อไหร่แกแตะต้องผู้หญิงคนนั้น แกจะได้สัมผัสกับความตายที่ทรมานที่สุดบนโลกใบนี้ ประธานคิมบอกว่าไพ่ใบเดียวที่มีก็คือฮันกเยซอน ฉันไม่บ้าพอที่จะแตะต้องเธอหรอก จะไม่ทำอะไรเธอด้วย ขอให้เลิกแล้วต่อกันแค่นี้เถอะ แต่พระเอกกลับบอกว่าแกไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องอะไรได้หรอก ประธานคิมเลยถามว่าอยากได้อะไรก็บอกมา พระเอกตอบว่ามีแต่เทพที่มอบของขวัญให้มนุษย์ แกเตรียมรับของขวัญไว้ให้ดีเถอะ ต่อมาข่าวที่ประธานคิมปลอมแปลงผลการรักษาคนไข้ก็ถูกเผยแพร่ออกไป มีนักข่าวมารอสัมภาษณ์ที่หน้าโรงพยาบาลจำนวนมาก ซึ่งการตายของพักชุงซองทำให้เรื่องนี้แดงขึ้นมา เพราะพระเอกเปลี่ยนจดหมายลาตายนั้นสมัยด้วยการแฉเรื่องปลอมแปลงผลการรักษาแทน จนทำให้พักชุงซองรู้สึกผิดและฆ่าตัวตายขึ้น ฮันซอนที่ได้อ่านจดหมายฉบับนั้นก็คิดว่า เรื่องนี้พิวซอนต้องได้รับผลกระทบหนักแน่ เพราะนักข่าวเริ่มขุดคุยกันแล้ว จริงหรือไม่เราคงได้รู้กัน และคนที่ปล่อยข่าวเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือกักชินที่ปลอมตัวเป็นแม่สาวยูทูบเบอร์ขุดคุยเรื่องนี้เผยแพร่ทางช่องทางของเธอ จนพวกโซเชียลพากันสนใจ อีเดนเสียใจมากที่พี่ชายมาจากไปแบบนี้และโทษตัวเองที่ไม่ได้ช่วยเหลือพี่ให้ดี นายเอกก็มาขอให้พักชุงซองไปสู่สุคติเช่นเดียวกัน ต่อมาพระเอกก็ซื้อของเข้าบ้านมากมายและจะชวนนางเอกมาอยู่ด้วยกัน แต่อุกชินเตือนว่าไปถามเธอหรือยังไม่ใช่คิดเอาเองแบบนี้ พระเอกจึงได้ซื้อดอกไม้ช่อโตมาให้กับนางเอกจากนั้นก็ชวนเธอมาอยู่ด้วยกัน เพื่อที่เขาจะได้ปกป้องเธอตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะกลัวเธอจะตกอยู่ในอันตราย เธอกลับคิดว่าเขาอันตรายกว่าประธานคิมซะอีกและหาว่าเขาเป็นพวกเลือดเย็นที่ชอบหลอกผู้หญิงขนาดจูบกันแล้วยังทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้เลยไม่เคยเห็นใครจูบแล้วหนีแบบเขามาก่อน พระเอกก็ตกใจที่นางเอกจำได้ด้วย จากนั้นเธอก็บ่นชุดใหญ่ที่เขาจูบแล้วก็ไม่รับผิดชอบทั้งที่เป็นคนเริ่มก่อน เธอสั่งให้บอกมาตามตรงว่าทำทำไม เขาก็ต้องตอบคำถามของเธอแบบบังคับตัวเองไม่ได้อีกแล้วพร้อมกับบอกว่าต้องการปิดปากเธอเพราะกลัวเธอจะบอกรักเธอยิ่งแปลกใจที่เขาไม่ได้อยากได้ยินคำว่ารักจากเธอ แต่ดันอยากจูบกับเธอและอยากอยู่ด้วย คิดว่าเขาเป็นคนไม่จริงจังและเห็นเธอเป็นแค่ของเล่นเท่านั้น จึงได้ไล่เขาออกไปจากที่ทำงานของเธอซะ แหมพระเอกปากพาจนจริงๆ พระเอกจะส่งข้อความไปง้อนางเอกแต่ก็หาคำแก้ตัวดีๆที่ฟังขึ้นไม่ได้ ขณะเดียวกันเธอก็เฝ้ารอโทรศัพท์ให้เขาโทรมา ซึ่งคิดว่าแค่โทรมาขอโทษเธอก็ดีใจแล้วแต่ก็ไร้วี่แวว แล้วนางเอกก็ขอให้น้องชายช่วยทำคดีของพักชุงซองให้ดีจนน้องสงสัยว่ารู้จักกันด้วยหรอ เธอโกหกไปว่าไม่รู้จักแค่รู้สึกสงสาร ฮันซอนบอกว่าคงไม่ได้ทำคดีนี้เพราะพวกเขาพยายามกันให้ผมกลับไปทำงานที่โซล รู้สึกเหมือนจะได้ทำคดีสำคัญยังไงไม่รู้ แล้วฮันซอนก็ได้รับข้อความจากจองวอนที่นัดให้เจอกันตอนห้าโมงเย็น เมื่อฮันซอนไปตามนัดก็ได้ยินเสียงของจองวอนที่ทะเลาะอยู่กับชายคนหนึ่ง เขาจึงได้รีบเข้าไปช่วยและจับชายคนนั้นทุ่มลงพื้นเพราะคิดว่าเขาเป็นพวก stalker ที่คอยตามเธอ แต่ความจริงแล้วเป็นศาสตราจารย์แบร์จากโรงพยาบาลพิวซองที่มาตื้อให้จองวอนกลับไปทำงานกับเขา งานนี้ศาสตราจารย์แบร์เอาเรื่องงานซอนจนเรื่องถึงโรงพัก ศาสตราจารย์เสนอว่าถ้าจองวอนยอมรับข้อเสนอของเขาก็จะไม่เอาเรื่องฮันซอนที่ทำร้าย แต่จองวอนก็ไม่ใจอ่อนยอมรับข้อเสนอ ฮันซอนก็เลยต้องนอนคุกไปหนึ่งคืน ด้านประธานคิมก็โทรหาเพื่อนที่เป็นข้าราชการระดับสูงในกระทรวงสาธารณสุขให้ช่วยเรื่องอนุมัติเรื่องวางขายยาตัวใหม่แต่เพราะข่าวเรื่องปลอมเอกสารคนไข้เพื่อนก็ไม่อยากเสี่ยงเพราะสาธารณชนกำลังจับตาดูอยู่ แต่ก็บอกไปว่าจะพยายามช่วยให้ผ่านเร็วที่สุด ประธานคิมคิดว่าจะต้องหาอะไรมาเบี่ยงเบนความสนใจของสาธารณชนเพื่อกลบข่าวของเขา แล้วชุงซีก็ข่าวคดีฆาตกรรมต่อเนื่องมาเล่าให้ฟังเรื่องแก๊งค้ายาหมีดำและมีอีกหลายคดีที่เกิดขึ้นในลักษณะคล้ายๆกัน ซึ่งตอนนี้ตำรวจคิดว่าเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง อีกทั้งยังเสนอให้เล่นข่าวซุบซิบของตระกูลแชโบอย่างปัววากรุ๊ปยังไงคนก็ชอบเสพข่าวเรื่องคนรวยอยู่แล้ว ต่อมานางเอกพาพระเอกมาพบจิตแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านการสะกดจิต แต่หมอก็ไม่สามารถสะกดจิตพระเอกได้ จนสุดท้ายนางเอกต้องขอลองเอง หมอสะกดจิตนางเอกได้จากนั้นพระเอกเลยถามว่าทำไมเธอถึงไม่อยากอยู่กับเขา เธอตอบว่าไม่ใช่ไม่อยากอยู่ แต่เพราะไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงอยากอยู่กับฉัน และถามว่าชอบฉันไหม พระเอกก็บอกว่าต้องชอบอยู่แล้วสิ นายเอกมีความไม่สบายใจเพราะเคยถูกแฟนเก่าถึงสองคนหลอกมาแล้ว จนทำให้ไม่มั่นใจในตัวเอง และรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นอยู่เสมอ เธอจึงไม่อยากเสียคนที่ชอบไปอีก เพราะยิ่งชอบมากเท่าไหร่ก็กลัวว่าเขาจะเห็นนิสัยแย่ๆของเธอ จนทำให้เขาผิดหวังแล้วทิ้งไปอีก กลัวว่าถ้าอยู่กับพระเอกแล้วเขาเห็นนิสัยด้านไม่ดีของเธอจะทิ้งเธอไป พระเอกบอกว่าไม่หนีไปไหนอยู่แล้ว เพราะไม่มีที่ให้ไป จากนั้นก็บอกให้หมอเลิกสะกดจิตนางเอก และทำให้เธอจำเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ได้ด้วย หลังจากนั้นขณะเดินกลับก็มีคนแอบถ่ายรูปพระเอกกับนางเอกไว้ เดินไปไหนก็มีคนจับจ้องตลอด พระเอกจึงได้พยายามปิดหน้านางเอกเอาไว้ พระเอกรู้ดีว่าต้องเป็นฝีมือประธานคิมแน่ จากนั้นจึงได้โทรหาประธานคิมและบอกว่าได้รับของขวัญจากแกแล้ว คงต้องให้ของขวัญกลับคืนบ้างแล้วล่ะ ประธานคิมเย้ยว่าแล้วจะทำอะไรได้ ตอนนี้คนทั้งประเทศกำลังจับตาดูนายอยู่ โลกกำลังจับตาดูนายแทนฉัน ต่อไปไม่ว่านายจะหายตัวไปที่ไหน ก็คงทำยากสักหน่อย พระเอกอย่างเซ็งและคิดว่าช่างเป็นความคิดของมนุษย์ที่โง่จริงๆ ด้านอกชินก็ต้องปวดหัวกับหุ้นของบริษัทที่ตกต่ำในรอบสิบปี เพราะประธานคิมปล่อยข่าวเรื่องที่ปัววากรุ๊ปมีทายาทที่สติไม่ดีอย่างโดจินอู และขอร้องให้พระเอกกลับมาอยู่ที่โซลเถอะทำตัวดีๆในสังคมแชโบทุกคนจะได้เลิกสนใจ พระเอกก็รับปากว่าจะไปอยู่โซลด้วย และมีแผนให้นางเอกกลับไปพร้อมกับเขา นางเอกเห็นข่าวที่พระเอกกลับไปอยู่โซลแล้วก็รู้สึกเศร้าๆที่เขาจู่ๆก็ไปโดยไม่บอกลาสักคำ แล้วพระเอกก็เล่นละครตามแผนที่วางเอาไว้ โดยการแต่งตัวดีๆและออกไปเดินในที่สาธารณะ จากนั้นก็ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายโวยวายที่ประธานลีพี่ชายไม่ยอมรับในตัวเขา นักข่าวก็ถ่ายรูปและเอาไปเขียนข่าวกันมากมาย รุ่งเช้านางเอกก็ได้เห็นข่าวที่นักข่าวพากันเขียนว่าพี่น้องปัววากรุ๊ปกำลังทะเลาะกัน และคนสงสัยกันว่าโดจินอูทายาทในเงามืดเป็นใครกันแน่ เมื่อรู้ข่าวพระเอกเข้าโรงพยาบาลนางเอกก็รีบมาเยี่ยมเขาด้วยความเป็นห่วง คิดว่าเขาคลุ้มคลั่งเพราะได้ยินเสียงแปลกๆอีกแน่ และบ่นว่าเขาทำไมถึงไม่โทรหาเธอ พระเอกตีหน้าเศร้าๆและแกล้งพูดให้นางเอกสงสาร โดยบอกว่าเมื่อไม่มีเธออยู่ด้วยเขาก็กลายเป็นคนอ่อนแอ และอายที่ต้องพึ่งพาเธอตลอดจึงไม่กล้าโทรหา และกลัวว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีก จึงได้ขอให้เธอมาอยู่ข้างๆ มาเติมเต็มให้กับเขา ถามว่าเธอไม่ชอบที่เขาเป็นแบบนี้หรอ เธอตอบว่าไม่ใช่ไม่ชอบ แต่คิดว่าเพราะเขาอยู่สูงจนกลัวจะบินหนีเธอไปอีก หลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจจะย้ายไปอยู่กับเขา แต่ต้องทำสัญญาสามข้อตามเงื่อนไขของเธอก่อน ต่อมากรมสืบสวนกลางพาฮันซอนที่เป็นตำรวจมือดีมาช่วยในคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง และพาเขามาพบกับพยานที่รอดจากเหตุการณ์ฆ่าแก๊งหมีดำ ซึ่งพยานคนนี้เป็นคนเดียวที่เห็นพระเอกฆ่าแก๊งหมีดำทั้งหมด ตำรวจพบว่าคดีการตายของแก๊งหมีดำเหมือนกับชเวกวางโม โจยงพิว คนที่มอมยาสาวรุ่นน้อง และมีอีกหลายคดีที่มีลักษณะการตายคล้ายกัน ตำรวจจึงสรุปว่าเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่องและทุกคดีเหมือนกันก็คือคนที่ตายเป็นเศษสวะที่สมควรตาย เหมือนเป็นการลงโทษจากสวรรค์ และตำรวจก็สงสัยโดจินอูแต่เพราะเขาเป็นทายาทของปัววากรุ๊ปเลยกลัวอิทธิพลของเขาจึงได้ดึงฮันซอนมาช่วยตามรอยเพราะเขาเคยทำคดีเกี่ยวข้องกับโดจินอูมาแล้ว ต่อมาอกชินกับกักชินให้พนักงานขนส่งไปขนของที่บ้านที่ยองโพมาให้หมด ซึ่งพระเอกต้องการในบ้านที่โซเหมือนกับบ้านที่ยองโพเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วถึงจะยอมมาอยู่ด้วย แล้วพนักงานคนหนึ่งก็เก็บเอกสารที่อยู่ใต้โซฟาไว้และนำกลับไปด้วย เมื่อพนักงานขนส่งขนของมาจัดจนเป๊ะเหมือนที่บ้านที่ยองโพแล้วพระเอกก็พอใจมาก หลังจากนั้นพระเอกยังกังวลเรื่องเอกสารรายชื่อที่ยังหาไม่เจอเพราะอยากจัดการให้เสร็จสิ้นก่อนที่ตัวเองจะกลับไป ออกชินก็รับปากว่าจะช่วยตามหาให้ ขณะเดียวกันพนักงานส่งของที่เก็บรายชื่อได้ก็กลับมาที่บ้านนี้อีกครั้ง พร้อมกับบอกว่าเขายังทำงานไม่เสร็จ จากนั้นก็เอาเอกสารที่พบในบ้านที่ยองโพไปวางไว้ใต้โซฟาเหมือนเดิม เมื่อพระเอกเห็นเอกสารรายชื่อแล้วจากนั้นก็สั่งให้อกชินกับกักชินแอบไปเจอคนตามรายชื่อก่อนลับๆจะได้รู้ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างพี่ซอนกับพวกเขา และคิดว่านี่จะเป็นของขวัญชิ้นที่สองที่ให้กับประธานคิม เมื่อนางเอกมาถึงบ้านพระเอกที่โซก็พบว่าพยาบาลซอก็มาทำงานให้เขาด้วยเธอดีใจที่อย่างน้อยก็มีคนรู้จักอีกคน เมื่อขนของไปถึงห้องนอนก็พบว่าห้องน่าอยู่มากและพระเอกยังเอาโต๊ะก๊กดูมาไว้ให้เธอด้วย แล้วเธอก็เอาสัญญาขึ้นมาอ่านให้เขาฟังซึ่งมีทั้งหมดสามข้อ หนึ่ง ห้ามเขาเข้าห้องเธอโดยไม่ได้รับอนุญาต สอง ต้องพูดภาษาฝรั่งเศสด้วยกันเพื่อกันไม่ให้คนอื่นเนี่ยฟังตอนเราคุยกัน สาม ต้องไม่ปล่อยญาติของเขามารังแกเธอ หลังจากนั้นพระเอกเอาสัญญาสามข้อของตัวเองขึ้นมาบอกบาง หนึ่ง เธอห้ามบอกรักเขา โดยอ้างว่าการสารภาพรักสำหรับผู้ชายมันอาจเป็นจุดจบได้ สอง ห้ามเธอไปเจอผู้ชายคนอื่น เธอก็เถียงว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวมาห้ามด้วยหรอ จากนั้นก็เปลี่ยนสมัยเป็นห้ามเจอผู้ชายคนอื่นนอกจาก Kokdu แทน ส่วนข้อสามพระเอกยังคิดไม่ออก นางเอกเลยเซ็นยอมรับข้อตกลงสองข้อของเขาไปก่อน ต่อมาฮันซอนมาหาจองวอนคราวนี้แต่งตัวมาซะหล่อเชียว จนเธอถึงกับถามเรื่องที่สงสัยว่าเขาเป็นลูกหลานแชโบหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่ใช่ แต่ถึงอย่างนั้นจองวอนก็แอบรู้สึกดีกับฮันซอนเข้าแล้ว เขาสงสัยว่าเธอมาทำงานที่ยองโพทำไมทั้งที่ไม่ใช่บ้านเกิด เธอบอกว่าถึงจะสวยเหมือนคิมแทฮีและเก่งเหมือนหมอฮอจุนก็ใช่ว่าต้องทำงานที่เมืองใหญ่ๆเพราะคนที่ยองโพก็ต้องการการรักษาที่ดีเหมือนกัน เขารู้สึกว่าเธอเจ๋งมากเลย ต่อมาพระเอกคิดว่าจะเลี้ยงฉลองวันเกิดให้กับนางเอกทั้งที่มันผ่านมาเป็นเดือนแล้ว และจะชวนน้องชายของเธอมาร่วมงานด้วย แต่เธอคิดว่าไม่ดีแน่และบอกเหตุผลกับพระเอกไปตามตรงว่าน้องไม่ชอบคุณเพราะคุณคือโดจินอู น้องคิดว่าคุณเคยหลอกฉันแล้วหนีไปจนทำให้ฉันถูกไล่ออกจากงาน พระเอกบอกว่าโดจินอูกับเขามันคนละคนกันทำไมเขาต้องมารับผิดชอบกับสิ่งที่โดจินอูทำไว้ด้วยไม่ยุติธรรมเลย และตัดสินใจเขียนเงื่อนไขในสัญญาข้อที่สามว่าเธอจะต้องแนะนำเขากับทุกคนในครอบครัวของเธอด้วย ฮันซอนเดินมาส่งจองวอนที่หอพัก และมารู้ว่าเธออยู่หอคนเดียวก็แอบเป็นห่วงเธอนิดหน่อย เธอถามว่ากลัวฉันจะต้มรามยอนจนไฟไหม้หอหรือไง เขากลับแซวว่าคิดไม่ถึงว่าเธอจะกินเยอะเหมือนกัน จากนั้นก็รีบขอตัวกลับ แหมสาวพูดถึงรามยอนก็หมายถึงชวนขึ้นห้องแล้วนะ ยังไม่เข้าใจอีก จองวอนคิดในใจว่าเขาต้องหันกลับมาอีกครั้งแน่ เพราะเสน่ห์อันเหลือล้นของเธอ แต่ฮันซอนกลับไม่หันกลับมาเหมือนผู้ชายที่เธอเคยเจอ แล้วชุงซิกก็โผล่มาหาจองวอน เธอตกใจมากและเรียกเขาว่าพ่อ ถามว่ามาที่นี่ได้ยังไง ชุงซิกคิดว่าลูกสาวเป็นหมอ มีงานที่ดีมาก และยังแต่งตัวไฮโซซะด้วย ท่าทางจะมีเงินเยอะเลย จองวอนบอกว่าเธอไม่มีเงิน เธอต้องกู้เรียนด้วย แต่ชุงซิกก็ไม่เชื่อและบอกให้เธอขายบ้านขายรถเพื่อเอาเงินมาให้เขา ควรชดเชยให้พอบาง จองวอนบอกแม่ข่มขู่เธอแบบนี้ เธอไม่เหมือนแม่ที่จะยอมพ่อทุกอย่าง ชุงซิกเลยขู่ว่าครั้งหน้าที่เจอกันอีกอย่ามามือเปล่าและลูกสาว วอนจอนมีท่าที่หวาดกลัวมาก ถึงกับนั่งลงร้องไห้ ฮันซอนที่แอบดูอยู่ก็รู้สึกสงสารเธอมาก จากนั้นเขาก็ตัดสินใจโทรบอกหัวหน้าว่าจะไม่ไปทำงานที่โซลตอนนี้ เพราะยังสะสางงานที่ยองโพไม่เสร็จ เพื่อหวังอยู่ดูแลจองวอนก่อน เมื่อนางเอกไม่ยอมพาไปแนะนำให้น้องชายรู้จักสักที พระเอกก็เลยงอนและไม่ยอมพูดกับเธอ หลบหน้าหลบตาเธอทั้งวัน หลังนางเอกได้คุยกับวกชิน ซึ่งเขาบอกว่าควรจะพาพระเอกไปเจอกับน้องชายเธอนะ เพราะหากน้องรู้ว่าพี่สาวโกหก แล้วเขามารู้เรื่องที่หลังเขาคงจะโกรธมาก และไม่อยากไว้ใจใครได้อีก นางเอกเลยตัดสินใจพาพระเอกไปแนะนำให้น้องชายรู้จัก แต่เมื่อฮันซอนมาตามนัด และพบว่าแฟนพี่สาวก็คือโดจินอู ก็รู้สึกไม่พอใจมาก และถามว่าพี่บ้าไปแล้วเหรอที่ไปคบกับไอ้หมอนี่ พระเอกก็ทักทายยินดีที่รู้จัก แต่ฮันซอนก็ไม่ทักด้วย จนพระเอกงงว่าเราเคยเจอกันแล้วเหรอ ฮันซอนพูดถึงเรื่องที่เคยเจอกันที่สถานีตำรวจยองโพ แล้วเขาก็หนีไปอย่างนาดานๆ ยังมีหน้ามาทำเนียนว่าไม่เคยเจอกันอีก ฮันซอนจะพาพี่สาวกลับ โดยไม่ฟังคำอธิบายของเธอ พระเอกคิดว่าฮันซอนคงเคยเจอกับโดจินอูแล้ว จึงได้ถามว่าเคยเจอกันเมื่อสิ้นเดือนกันยาใช่ไหม แล้วก็เล่าถึงอาการบาดเจ็บทางสมอง ทำให้ความจำหายไปบางส่วน จำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ค่อยได้ ขอให้ช่วยยกโทษให้ด้วย ฮันซอนจำได้ว่าโดจินอูเคยบอกว่าตกตึก หลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้ จึงเริ่มเชื่อว่าพระเอกจำไม่ได้จริงๆ นางเอกก็ช่วยพูดเสริมอีกคน แต่ฮันซอนบอกว่าถึงจะจำไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างที่เขาทำจะไม่มีความผิด แล้วก็ลากตัวพี่สาวกลับบ้านไป วันต่อมาที่โรงพยาบาลมยองอิน ชงซิกรับคำสั่งของประธานคิม และปลอมตัวเป็นหมอของที่นี่ เพื่อหวังเข้าไปดูพยานคนเดียวที่เห็นเหตุฆาตกรรมในคดีแก๊งหมีดำ แต่ก็ถูกฮันซอนและตำรวจคนอื่นๆห้ามไม่ให้เข้าพบ โดยฮันซอนตัดสินใจว่าจะรับทำคดีที่โซล เพราะต้องการสืบหาความจริงของโดจินอูให้แน่ชัด เพื่อพี่สาวจะได้ไม่โดนเขาหลอก เมื่อรู้ว่าทางตำรวจต้องการหาหมอเก่งๆที่เก็บความลับได้มาดูแลพยานในคดีนี้ ฮันซอนจึงได้เลือกพี่สาวให้มาทำงานนี้ เพราะหวังอยากให้เธอรู้ความจริงเกี่ยวกับโดจินอูด้วย แล้วก็กำชับให้เธอเก็บเรื่องของคนไข้เป็นความลับ เพราะมันเป็นคดีสำคัญ อกชินเอาข่าวมาบอกพระเอกเรื่องที่สืบตามรายชื่อมาหมดแล้วและพบว่าทุกคนตายหมดแล้วด้วย สาเหตุการตายแตกต่างกันหมดชื่อและทะเบียนบ้านก็ไม่ตรงกับความเป็นจริง พระเอกรู้ว่านี่เป็นฝีมือประธานคิมที่ฆ่าพวกเขาทั้งหมดเหมือนที่ทำกับพักชุงซองสร้างเรื่องการตายปลอมขึ้นมาจนไม่มีใครเอาผิดได้ พระเอกคิดจะให้พวกญาติของคนในรายชื่อฟ้องร้องประธานคิม แต่อกชินบอกว่าติดต่อพวกเขาแล้วแต่ทุกคนปฏิเสธหมดเพราะทุกคนคิดว่าการฟ้องร้องบริษัทใหญ่ไม่มีทางชนะคดีได้ แล้วพระเอกก็คิดได้ว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่ฟ้องร้องเรื่องนี้ได้ ซึ่งก็คือตัวเขาในฐานะโดจินอูที่เป็นลูกของจางมีซุนคนไข้ที่อยู่ในรายชื่อนั้น หลังจากนั้นพระเอกก็ออกมาเรียกร้องขอให้มีการตรวจสอบคิมพินซู พร้อมกับเล่าเรื่องที่ได้รับเอกสารรายชื่อฉบับนี้มาจากพักชุงซองและตอนนี้ได้มอบหลักฐานต่างๆให้อัยการไปแล้ว พวกนักข่าวถามว่าทำไมถึงมาพูดตอนนี้ พระเอกบอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุจนความจำหายไปช่วงหนึ่ง และเมื่อได้พบกับพักชุงซองแล้วจึงได้จำเรื่องนี้ขึ้นมาได้ และต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับจางมีซุนที่เป็นแม่แท้ๆของเขาจึงต้องการให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ ต่อมาเมื่อพยานเพียงคนเดียวในเหตุฆาตกรรมแก๊งหมีดำฟื้นขึ้นมาแล้วพระเอกก็ถูกตำรวจเรียกตัวมาสอบสวน โดยฮันซอนพานางเอกที่เป็นหมอผู้ดูแลคนไข้เข้ามาดูการสอบสวนด้วย แต่ก็บอกให้เธอไม่ต้องกังวลเพราะอีกฝั่งจะมองไม่เห็นเธอและพยาน เมื่อนางเอกเข้าไปในห้องกระจกอีกฝั่งหนึ่งก็เห็นพระเอกที่ถูกตำรวจนั่งสอบสวนอยู่ เธอรู้สึกตกใจมากที่ฮันซอนถามพยานว่าคนที่ฆ่าแก๊งหมีดำใช่คนที่เห็นหรือเปล่า